สังคมสูงวัย คือสังคมที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุ หรือประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ได้เพิ่มจำนวนสูงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่สัดส่วนการเกิดและจำนวนประชากรในวัยทำงานลดน้อยลง เนื่องจากประชากรวัยผู้สูงอายุเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การก้าวขึ้นสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็ว ย่อมส่งผลให้วิถีชีวิตและพฤติกรรมของคนในสังคมเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องมีการเตรียมมาตรการก้าวทันสถานการณ์ดังกล่าว เริ่มต้นจากยายเภาเป็นคนไร้บ้านที่อาศัยอยู่ในตำบลสมอโคน ทุกวันยายเภาจะเดินเร่ร่อนไปตามหมู่บ้านเพื่อขอข้าวปลาอาหารและเงินจากชาวบ้านเพื่อประทังชีวิต ช่วงกลางคืนก็จะอาศัยนอนใต้ถุนบ้านของคนในชุมชนที่มีจิตเมตตา ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายไพโรจน์เงินแจ้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมอโคน ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว ท่านจึงมีแนวคิดในการจัดตั้งศูนย์พักพิงขึ้นมา ณ อาคารโรงเรียนบ้านเกาะลาน หมู่ที่สาม ตำบลสมอโคน อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ใกล้กับองค์โมงเนินธรรมสุทธิ ซึ่งเป็นโบราณสถานแห่งเดียวในตำบลสมอโคน และเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่โบราณสถาน เลยใช้ชื่อว่า บ้านพักกลางองค์มงประชารัฐอนุเคราะห์ เพื่อรองรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ทุพพลภาพ คนไร้ที่พึ่ง คนเร่ร่อน คนที่ไม่มีญาติ ที่มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้น และยังขาดโอกาสที่ดีทางสังคม รวมทั้งขาดคนดูแล เนื่องจากบุตรหลานต้องออกไปประกอบอาชีพต่างถิ่น ทำให้กลุ่มคนดังกล่าวอาจกลายเป็นปัญหาในระยะยาว โดยศูนย์จะดูแลผู้ป่วยไปจนตลอดชีวิต หรือญาติสามารถพามาฝากอาศัยอยู่ได้ทั้งช่วงเวลากลางวันและกลางคืน
ในสังคมปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุผู้ยากไร้ผู้พิการเนี่ยส่วนที่เพิ่มมากขึ้นพอดีทางตำบลสมอโคนเนี่ยมีผู้สูงอายุที่เร่ร่อนไม่มีที่พักอาศัย อยู่ในตำบลสมอโคน ทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นของตำบลสมอโคนเนี่ยก็พูดคุยกันว่าเราจะหาทางแก้ไขปัญหาอย่างนี้ จะทำอย่างไรกันดี เนื่องจากว่าในอนาคตเนี่ยทางตำบลสมอโคนเนี่ยอาจจะมีสัดส่วนของผู้พิการผู้เร่ร่อน ผู้ที่ขาดคนดูแลเนี่ยเป็นสัดส่วนมากขึ้น ทางตำบลสมอโคนเนี่ยโดยได้รับการแนะนำจากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตากเนี่ยให้จัดทำศูนย์เพื่อเป็นที่พึ่งพาสำหรับผู้ที่ยากไร้ผู้ที่มีไม่มีใครดูแลในตำบลเราเนี่ยให้จัดทำพื้นที่ที่เป็นส่วนกลาง เพื่อรองรับกลุ่มบุคคลต่างๆ เหล่านี้ไว้ ทางตำบลสมอโคนเนี่ยได้พูดคุยกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่น แล้วก็มีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดกฐินผ้าป่าเพื่อหาทุน เพราะว่าด้วยอำนาจหน้าที่ของทางท้องถิ่นนั้น เป็นเพียงแต่จัดทำได้ในเรื่องของศูนย์ ผู้สูงอายุผู้ยากไร้ที่ไม่มีใครดูแลนะในส่วนในระดับหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลต่างๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางท้องถิ่นกับทางท้องที่เนี่ยก็ร่วมมือกันจัดทำโดยหางบมาจากแหล่งภายนอกเนี่ยเข้ามาดำเนินการสำหรับวิธีในการดำเนินการนั้นเมื่อมีผู้สูงอายุผู้ยากไร้มาพักที่บ้านพักกลางโองโมงประชารัฐอนุเคราะห์แล้วเนี่ยทางตำบลสมอโคนโดยทางอบตและก็กองทุนสวัสดิการ ของตำบลสมอโคน ซึ่งเป็นกองทุนสาธารณประโยชน์ของตำบลสมอโคนเนี่ย ก็ได้ขับเคลื่อนในเรื่องของการเอาใจใส่ดูแล โดยที่เราได้ประสานกับหน่วยงานไม่ว่าในระดับจังหวัด เช่นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดตาก ทางกิ่งกาชาดจังหวัดตาก กิ่งกาชาดอำเภอบ้านตาก แล้วก็ทางโรงพยาบาล ประจำอำเภอ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอโคนเนี่ยได้หาวิธีการบริหารจัดการในเรื่องของการให้การดูแลในเรื่องของทางสุขภาพ ซึ่งปัจจุบันนี้ทางบ้านพักกลางโองโมงประชารัฐอนุเคราะห์ได้ดำเนินการมาอยู่ระยะเวลาประมาณ แปดเก้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งคนที่มาพักอาศัยเนี่ยเราทางตำบลสมอโคนเนี่ยก็ได้จัดจ้างเจ้าหน้าที่เข้ามาในเรื่องของการให้การดูแลให้การช่วยเหลือ ส่วนงบประมาณในการดูแลในแต่ละวันนั้นเอ่อเราประสานทางชุมชนทางบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่และนอกพื้นที่เนี่ยได้ช่วยให้งบประมาณในการสนับสนุน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลให้กับคนที่อยู่ในบ้านพักกลาง ส่วนทางทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็จ้างเจ้าหน้าที่เข้ามาให้การช่วยเหลือดูแล ซึ่งปัจจุบันนี้นั้นทางทีมงานสาธารณสุขจังหวัดตากที่สาธารณสุขอำเภอบ้านตากก็ได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาให้การดูแล ทุกอาทิตย์นะครับจนปัจจุบันเนี่ยถือว่าบ้านพักกลางองค์มงประชารัฐอนุเคราะห์หรือศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของตำบลสมอโคนหรืออีกส่วนหนึ่งเรียกว่าศูนย์ชีวบาลชุมชนนะครับสิ่งที่คาดหวังในอนาคตเนี่ยทางตำบลสมอโคนแล้วก็องค์กรสวัสดิการชุมชนของตำบลสมอโคนเนี่ยคาดว่าบ้านพักกลางองค์มงประชารัฐอนุเคราะห์เนี่ยจะมีพี่น้องประชาชนซึ่งมองเห็นคุณค่าว่าเมื่อมาอยู่มาพักอาศัยที่นี่เนี่ยทำให้เกิดผู้สูงอายุผู้ยากไร้เนี่ยมีความสุขนะครับทั้งทางร่างกายและจิตใจแล้วก็คาดหวังอย่างยิ่งว่าหน่วยงานที่มีความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุในระดับจังหวัดเนี่ยก็คงให้ความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของการเข้ามาให้การช่วยเหลือเพื่อจะทำเป็นศูนย์ที่พึ่งพาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลสมอโคนและก็พื้นที่ข้างเคียง
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้านพักกลางองค์มงประชารัฐอนุเคราะห์ ได้ย้ายมาตั้งอยู่ที่ อาคารโรงเรียนเสริมปัญญา หมู่ที่ หก ตำบลสมอโคน อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น อีกทั้งสถานที่ยังดูกว้างขวางและเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันมีผู้ป่วยทั้งชายและหญิงเข้ามาพักอาศัยอยู่ในบ้านพักกลางองค์มงประชารัฐอนุเคราะห์ ทางศูนย์ได้จัดผู้ดูแลจำนวน สี่ คน ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ จะคอยดูแลทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน โดยจะดูแลทำความสะอาดร่างกาย อาบน้ำ เตรียมอาหารในแต่ละมื้อ เตรียมยา ทำความสะอาดที่อยู่อาศัย กายภาพบำบัด พาพบแพทย์เพื่อตรวจตามนัด หรือเมื่อมีอาการผิดปกติในกรณีฉุกเฉิน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ เช่น นำออกกำลังกาย สวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ จัดงานวันเกิดให้กับผู้ป่วย เพื่อเป็นการฟื้นฟูสภาพจิตใจ ทั้งนี้ยังได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลบ้านตาก ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาทำกิจกรรมฟื้นฟูสมองเสื่อม กายภาพบำบัด ดนตรีบำบัด รวมทั้งได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากคนในชุมชน ในการออกมาให้บริการตัดผมให้ผู้ป่วย โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และยังได้บริจาคสิ่งของ เครื่องใช้ อาหาร ในวันสำคัญต่างๆ บ้านพักกลางองค์มงประชารัฐอนุเคราะห์ ถือว่าเป็นที่พักพิง ที่ได้ให้ผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกัน เปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ ที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ความอบอุ่น เพราะที่นี่คือตำบลสมอโคน ตำบลที่ห่วงใยไม่ทิ้งกัน และจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง